เสร็จแล้วจ้า ลองทำดาวโจนส์สตาร์ด้วยนะ <laughs> ลองทำดูว่าจะเข้าไหมเนาะ วันนี้7โห มาซะจนน่ากลัวเนาะ วันนี้7นะ วันของ7 7จริงๆเลย แต่ส่วนหุ้นนะ8นะวันนี้มาเนาะ อ่ะ ดูซิว่าดาวปกติเราจะเป็นยังไง แล้วก็ดาวโจนส์สตาร์ของเราลองดูนะ ครั้งแรกนะ ปกติพี่ไม่ได้ทำนะ ดาวโจนส์สตาร์ถ้าใครชอบลุ้นเนาะ ก็ว่ากันไป ว่าจะมาไหมจะปังไหม ลองดูนะคะ เอาเป็นว่าแบบนี้นะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ลุ้นไป ถ้ามีเวลาลุ้นก็ต้องมีเวลากินข้าวกินน้ำนะคะ พักผ่อนด้วยนะคะ อย่ามัวแต่ลุ้นกัน สุขภาพจิตเราสำคัญเนาะ นะ ถ้าใครนี่ก็อย่าไปเครียดนะ ก็ถ้าเกิดเราไม่นี่ก็พักๆไปก่อนนะ ใครที่ไอ้นี่เนาะ ใครที่ว่าดวงไม่ค่อยดีเนาะ นะคะ ก็พักๆไปก่อนนะ พักผ่อน เราต้องพักผ่อนแล้วก็ต้องดูแลครอบครัวนะคะ เราอย่าเพลิน อย่าเพลินมาก แล้วมันก็จะไม่ดีนะคะ นะ ขอให้ทุกคนโชคดีก็แล้วกันค่ะ นะคะ รวยๆปังๆไปด้วยกันนะคะ สวัสดีค่ะ